เมื่อเจ้าตัดขาดซึ่งตัณหาราคะ ตัดสินใจที่จะปล่อยวางทุกสิ่ง เจ้ากลับพบว่าท่านอาจารย์ ผู้ที่มองเจ้าด้วยสายตาเย็นชามาตลอด เพื่อที่จะชดเชยให้เจ้า กลับมาที่ห้องของเจ้าทุกคืนเพื่อเปลื้องเกราะ ส่วนศิษย์น้องหญิง ผู้ที่ทนความเจ็บปวดทุกวัน ปรุงยาให้เจ้าดื่ม ที่แท้กลับปรุงยาที่ เพิ่มตัณหาราคะให้เจ้า แม้แต่ศิษย์พี่หญิงที่เก็บตัว อยู่ในหุบเขาลึก ผู้ที่เย็นชากับเจ้ามาตลอด ในหัวกลับคิดหาวิธีที่จะกักขังเจ้า สี่เพราะเมื่อเจ้าทะลุมิติมาที่นี่ ระบบได้มอบภารกิจพิชิตใจให้แก่เจ้า เพียงแค่เพิ่มค่าความรู้สึกดี ของตัวละครที่กำหนดให้ถึงระดับสูงสุด เจ้าก็จะได้รับรางวัลมากมายทว่าวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่า ไม่ว่าเจ้าจะพยายามแค่ไหน เป้าหมายที่ต้องพิชิตเหล่านั้น ก็ไม่เคยเพิ่มค่าความรู้สึกดี ให้กับเจ้าเลยแม้แต่น้อย สี่ในที่สุดเจ้าก็ล้มเลิกภารกิจ ยอมรับบทลงโทษตัดขาดซึ่งรักและปรารถนา แต่ใครจะรู้ว่าคนเหล่านั้นที่เจ้าเคยคิดว่า ไม่มีทางพิชิตใจได้ กลับพากันมาหาเจ้าพร้อมเพรียงกัน ท่านอาจารย์เป็นคนแรกที่เปลื้องเกราะออก สองมือค้ำลงบนต้นขาของเจ้า เผยใบหน้าที่น่าละอายและเต็มไปด้วยราคะสิทธิรัก ช่วงนี้เจ้าช่างเย็นชากับอาจารย์เหลือเกิน เช่นนั้นก็อย่าโทษอาจารย์ที่ต้องเป็นฝ่ายรุกนะ ในยามนี้ เจ้าเพิ่งกลับมาจากการประลองกระบี่กับท่านอาจารย์กำลังมองสายฝนนอกหน้าต่างอย่างเงียบงัน น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวังของท่านอาจารย์ ยังคงดังก้องอยู่ในหูของเจ้า หากเจ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไป สู้ตอนนั้นไม่เข้าสำนักเสียยังดีกว่า จมปลักอยู่ในโลกี้ยังจะดีกว่า เจ้าเหนื่อยแล้วเหนื่อยมากจริงๆ หลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าเจ้าจะพยายามเพียงใด เจ้าก็ไม่สามารถเป็นในแบบที่ท่านอาจารย์ต้องการได้ เสี่ยวถงข้าต้องการยกเลิกภารกิจทั้งหมด โฮสการยกเลิกภารกิจโดยสมัครใจ จะทำให้ท่านถูกตัดขาดซึ่งรักและปรารถนา ท่านแน่ใจแล้วหรือว่าจะยกเลิก ระบบ ดูเหมือนจะไม่แปลกใจกับคำพูดของเจ้าเลย เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเจ้าก็ต้องมาถึงจุดนี้ อย่างนั้นหรือ ใบหน้าของเจ้าปรากฏรอยยิ้มบางเบาตกลง เสี่ยวถงข้ายืนยันที่จะยกเลิกภารกิจทั้งหมด ตรวจพบเจตนาที่แรงกล้าในการยกเลิกภารกิจของโฮส เริ่มทำการลงโทษ เสียงอันไร้ความรู้สึกของระบบดังขึ้นในหัวของเจ้า ทันใดนั้นความเจ็บปวดรุนแรงก็ถาโถมเข้ามาในจิตใจของเจ้า ราวกับมีบางสิ่งที่สำคัญกำลังถูกบังคับ ให้แยกจากไปความเจ็บปวดในหัวรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดเจ้าก็ทนไม่ไหว สองตาพร่ามัวแล้วหมดสติไป ในขณะเดียวกัน บนยอดเขาเทียนหยาในตำหนักเจ้าสำนัก มู่ชิงเหรินกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนเบาะ ดูเหมือนกำลังบำเพ็ญเพียร แต่จิตใจของนางกลับไม่สงบเลย ภาพเงาอันโดดเดี่ยวของเจ้าท่ามกลางสายฝน เหมือนหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจนาง ทำให้นางไม่สามารถสงบจิตใจลงได้เลย ดูเหมือนข้าจะพูดแรงเกินไป มู่ชิงเหรินค่อยๆลืมตาขึ้นถอนหายใจยาว เหตุใดเจ้าถึงได้ท้อแท้ไม่เอาไหนเช่นนี้ มู่ชิงเหรินลุกขึ้นเดินไปที่ริมหน้าต่าง มองไปยังลานบ้านที่ว่างเปล่าไร้เงาผู้คน สีผ้าตัดมาที่เจ้าฟื้นขึ้นมาบนเตียง เมื่อลืมตาขึ้นเจ้าก็ลูบหัวตัวเองตามสัญชาตญาณ ดวงตาของเจ้าลึกล้ำ ราวกับสนามนิ่งที่ไร้ระลอกคลื่น ในขณะนั้นเอง เสียงใสๆก็ดังขึ้นมาจากด้านหลัง ศิษย์พี่ศิษย์พี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือเจ้ากะ เมื่อได้ยินเสียงเจ้าก็รู้ว่าเป็นใครจึงไม่ได้หันกลับไป แต่เอ่ยปากพูดโดยตรงว่าศิษย์น้อง เจ้ามาหาพี่มีธุระอะไรหรือ สิ้นเสียง เด็กสาวผมสีชมพูก็เดินมานั่งลงข้างๆเจ้า ดวงตาสีชมพูอ่อนของนางจ้องมองเจ้าเขม็ง ใบหน้างดงามเผยแววสงสัย เมื่อเห็นว่าสายตาของเจ้าไม่ขยับเขยื้อน แม้แต่น้อยกับการปรากฏตัวของนาง นางรู้สึกแปลกใจมาก เพราะนางพบว่าเจ้าดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่นางก็ไม่ได้คิดอะไรมาก นั่งลงข้างๆเจ้าด้วยตัวเอง สูดดมกลิ่นกายของเจ้าที่ลอยจางๆในอากาศ ในดวงตาฉายแววบ้าคลั่ง ศิษย์พี่ของข้า ท่านลืมสัญญาที่ให้ไว้กับข้าเมื่อวานแล้วหรือเจ้ากะ แม้จะมองเจ้าด้วยหางตา แต่นางก็ไม่หยุด ขยับร่างกายบนเก้าอี้ยาว จนกระทั่งหน้าอกอวบอิ่มเกือบจะชิดกับตัวเจ้า กลิ่นหอมที่คุ้นเคยโชยเข้าจมูก แต่เจ้ากลับไม่รู้สึกหวั่นไหว แปลกประหลาดเหมือนทุกที ในยามนี้จิตใจของเจ้าสงบนิ่ง ในหัวก็นึกถึงสัญญาที่ให้ไว้กับนางเมื่อวาน นางเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เจ้าต้องพิชิต นางเป็นศิษย์น้องของเจ้า เจ้าปฏิบัติต่อนางดีมาก เพียงหวังว่าจะเพิ่มค่าความรู้สึกดีได้บ้าง แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม ค่าความรู้สึกดีของนางถึงเหมือนรถไฟเหาะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไม่ใช่แค่เจ้า แม้แต่ระบบก็รู้สึกแปลก แต่ค่าความรู้สึกดีของนางก็ยังถือว่าดี อย่างน้อยก็มีตอนที่เพิ่มขึ้น ไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่อยู่ในสถานะเฉยเมยตลอดเวลา ไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สี่เมื่อคิดถึงเรื่องเหล่านี้เจ้าก็ถอนหายใจเบาๆ ไม่ใช่แค่เพราะภารกิจ แต่ยังเพราะนางเป็นศิษย์น้องที่สนิทที่สุดของเจ้า เจ้าจึงตอบสนองทุกคำขอของนางเสมอ ห้าทว่าในยามนี้ในใจของนางเต็มไปด้วยความสงสัย เพราะนางพบว่า ศิษย์พี่ที่ปกติจะขี้อายเล็กน้อย ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยา ใดๆกับการเข้าใกล้ อย่างกระทันหันของนาง เมื่อสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้ของเจ้า นางก็ขยับเข้าไปใกล้ขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่แก้มของนางเกือบจะสัมผัสใบหน้าของเจ้า เจ้าก็ตื่นจากภวังค์ความคิดตามสัญชาตญาณ เอ่ยปากว่าศิษย์น้อง เจ้ากำลังทำอะไร นางเองก็รู้ตัวว่าระยะห่างระหว่างคนสองคนนั้น ดูคลุมเครือเกินไป จึงค่อยๆถอยห่างออกมาเล็กน้อย แต่ยังคงนั่งชิดอยู่ข้างๆเจ้า น่าเสียดายจริงๆเมื่อครู่ศิษย์พี่ใจลอยขนาดนั้น ถึงเราจะทำอะไรกับพี่เขา พี่เขาก็คงไม่มีปฏิกิริยาอะไรสินะ ไม่รู้ว่ายา ของวันนี้จะล้มศูนย์ระดับแก่นทองคำได้หรือไม่ จะล้มศิษย์พี่ได้หรือเปล่านะ หากทำได้นางเลียริมฝีปากแดงที่แห้งผากของตนเอง หนึ่งสองไม่เป็นไรเจ้าค่ะศิษย์พี่ ท่านสัญญาแล้วว่าจะทดลองยาให้ข้า ท่านยังไม่ลืมใช่ไหมเจ้าคะ เจ้าส่ายหน้าแน่นอนว่าไม่ลืม ศิษย์น้องพวกเราไปที่ห้องปรุงยากันเถอะ ได้เลยได้เลยได้เลยศิษย์พี่ไปกันเถอะไปกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้า พลางพูด นางก็ลุกขึ้นยืนก่อนควงแขนเจ้าด้วยสีหน้าเบิกบาน ศิษย์น้องพวกเราทำเช่นนี้จะสนิทสนมกันเกินไปหรือไม่ เจ้าพูดเสียงเบา ในสายตาของเจ้านางดูแปลกประหลาดเช่นนี้เสมอ บางครั้งก็ทำตัวสนิทสนมกับเจ้า บางครั้งก็กลับกลายเป็นเย็นชามาก ทุกการกระทำล้วนทำให้คนเข้าใจยาก เมื่อได้ยินคำพูดของเจ้า นางก็นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนหน้านี้ เห็นได้ชัดว่าไม่ว่านางจะทำเรื่องเกินเลยแค่ไหน เพียงแค่ทำตัวสนิทสนมเช่นนี้ เจ้าก็จะยิ้มมองนางเสมอ แต่ครั้งนี้ นางไม่สามารถมองเห็น ความยินดีใดๆบนใบหน้าของเจ้าได้เลย แม้แต่กล้ามเนื้อบนใบหน้าก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ หรือว่า ศิษย์พี่จะรู้ธาตุแท้ของเราแล้ว เมื่อนึกถึงสิ่งที่ตนเองทำลงไป แววตาของนางก็ค่อยๆมืดลง ศิษย์พี่เห็นอารมณ์ของนางที่ตกต่ำลงเรื่อยๆ เจ้าก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย คิดอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดเจ้าก็ส่ายหน้า ศิษย์พี่ในที่สุดนางก็ได้สติ ดูเหมือนกำลังงอน ปล่อยมือทั้งสองข้างที่กอดแขนเจ้าออก ศิษย์พี่บื้อ นางแอบด่าเจ้าในใจ แต่หลังจากนั้นไม่นาน มุมปากของนางก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มประหลาด ศิษย์พี่ที่น่ารังเกียจเดี๋ยวอย่าโดนน็อกแล้วกัน เมื่อถึงประตูห้องปรุงยาเจ้าก็หยุดฝีเท้าลงเล็กน้อย หันกลับไปมองนาง ศิษย์น้องรีบเข้าไปปรุงยาเถอะ พี่รออยู่ข้างนอกก็พอแล้ว แต่ว่าศิษย์พี่เจ้ากะ ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่ข้าปรุงยา ท่านก็อยู่ข้างๆข้าตลอดนี่นา น้ำเสียงของนางเจือความน้อยใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร ศิษย์น้องเจ้าเป็นอัจฉริยะด้านยา เหตุใดยังต้องการให้พี่อยู่ข้างๆด้วยเล่าเจ้าพูดเสียงเบา ศิษย์น้องนึกถึงการทดลองยาให้นางก่อนหน้านี้ มันแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ยาที่นางปรุงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หรือประสิทธิภาพล้วนดีเลิศ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม ยาของนางมักมีผลข้างเคียงที่รุนแรงมาก หากไม่ใช่เพราะก่อนหน้านี้มีระบบฟื้นฟู เกรงว่าด้วยร่างกายของเจ้า ก็คงทนการทดลองของนางไม่ไหว ดังนั้นหลังจากครั้งนี้เจ้าก็ไม่คิดจะทดลองยาให้นางอีก อย่างไรเสียนางก็ไม่ได้เห็นเจ้าอยู่ในสายตา เมื่อได้ยินคำพูดของเจ้า นางก็ตกใจไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วหันหลังเดินเข้าห้องปรุงยาไป ไม่นานหลังจากที่นางเข้าไปพลัง ปราณอันรุนแรงก็พลันแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ พลังปราณนี้เจ้าคุ้นเคยเป็นอย่างดี คือท่านอาจารย์มู่ชิงเหรินของเจ้า ผู้ที่อยู่ในระดับวิญญาณแรกกำเนิด สี่ศิษย์ขอคารวะท่านอาจารย์มู่ชิงเหริน ทันทีที่ร่างสีขาวปรากฏขึ้น เจ้าก็ประสานมือคำนับ ดวงตาสีแดงเพลิงจ้องมองเจ้าเขม็ง เมื่อเห็นท่าทางนอบน้อมของเจ้า คำพูดแสดงความห่วงใยในตอนแรกของมู่ชิงเหริน ก็ถูกกลืนลงไป เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ไม่เข้าใจว่าทำไม น้ำเสียงของมู่ชิงเหรินถึงได้เจอแวว ตำหนิ แม้แต่นางเองก็ไม่รู้ตัว เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของเจ้าก็ไม่เปลี่ยนแปลง เรียนท่านอาจารย์ศิษย์กำลังรอศิษย์น้องปรุงยา เมื่อยาเสร็จสิ้น จะได้ทดสอบประสิทธิภาพให้ศิษย์น้อง หนึ่งมู่ชิงเหรินขมวดคิ้วแน่น สีหน้าดูไม่พอใจเล็กน้อย แต่พระเจ้ากำลังก้มหน้าอยู่จึงไม่ทันสังเกตเห็นสอง ไม่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรให้ดี รู้จักแต่เรื่องรักใคร่ของหนุ่มสาว เช่นนี้แล้วจะบรรลุเต๋าได้อย่างไรสาม มู่ชิงเหรินโบกมือ หยิบตำราฝึกฝนเล่มหนึ่งออกมาจากแหวนมิติ แล้วโยนไปตรงหน้าเจ้า ก่อนที่จะหายตัวไป เสียงของนางยังคงดังก้องอยู่ในอากาศ สามวันให้หลังหากเจ้ายังไม่เข้าใจเคล็ดวิชานี้ อาจารย์จะลงโทษเจ้าด้วยตนเอง มองไปยังที่ที่มู่ชิงเหรินหายตัวไปเจ้าถอนหายใจเฮือกหนึ่ง บางทีในสายตาของนางเจ้าอาจไม่มีวันก้าวหน้า ตลอดไป เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเหมือนตอนที่เพิ่งเข้าสำนัก ความจริงแล้วเจ้าได้เข้าสู่ระดับแก่นทองคำตั้งแต่อายุยี่สิบ แต่ทั้งหมดนี้ ในสายตาของมู่ชิงเหรินก็ยังไม่เพียงพอ เจ้ามองตำราฝึกฝนในมือ เก็บมันเข้าแหวนมิติอย่างเงียบๆสามวันให้หลังก็เพียงพอแล้ว ในขณะนั้นเองในห้องปรุงยา ก็พลันเกิดความผันผวนของพลังปราณอย่างรุนแรง พร้อมกับแสงสีทองที่สว่างวาบออกมาจากในห้อง เสียงตื่นเต้นของนางก็ดังเข้ามาในหูของเจ้า สำเร็จแล้วค่ะ นางแทบจะเหาะมาอยู่ตรงหน้าเจ้า ในมือถือยาเม็ดสีเขียวสดใสสองเม็ด ศิษย์พี่ปรุงยาสำเร็จแล้วเจ้าค่ะ รบกวนศิษย์พี่ช่วยทดสอบประสิทธิภาพให้ข้าด้วย เจ้ามองเข้าไปในดวงตาของนาง มองเห็นแววตาคาดหวังของอีกฝ่าย ในที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงยื่นมือไปรับยาเม็ดในมือนาง ศิษย์น้องประสิทธิภาพโดยประมาณของยาเม็ดนี้คืออะไร ศิษย์พี่เจ้ากะ ยาเม็ดนี้ปรุงขึ้นโดยใช้หญ้าเสวียนหลิง เป็นส่วนประกอบหลักผสมกับดอกซื่อหลิงและใบเจวียจี้ หากพิจารณาแค่ส่วนผสมเหล่านี้ ก็น่าจะช่วยให้พลัง ปราณของผู้บำเพ็ญเพียรบริสุทธิ์ขึ้น สี่เจ้าครุ่นคิดถึงคำพูดของนาง โดยไม่ทันสังเกตว่าในยามนี้นางกำลังก้มหน้าอยู่ บนใบหน้าของนางปรากฏรอยยิ้มประหลาด ดีมากงั้นศิษย์พี่ ช่วยทดสอบประสิทธิภาพของยานี้ให้ข้าหน่อยนะเจ้าคะ พลางพูดเจ้าไม่ลังเลเลย นำยาเม็ดเข้าปากโดยตรง สี่เจ้าเพียงรู้สึกว่าหัวหมุนติ้ว พลังปราณในร่างกาย ก็บริสุทธิ์ขึ้นมาก เนื่องจากตอนนี้เจ้ามีภูมิต้านทานต่อพิษทุกชนิด ดังนั้นไม่นาน อาการมึนหัวก็ลดลง ศิษย์น้องยานี้ สามารถช่วยให้พลัง ปราณในร่างกายของผู้บำเพ็ญเพียรบริสุทธิ์ขึ้นได้จริง แต่เมื่อครู่พี่รู้สึกมึนหัวเล็กน้อย อาจเป็นเพราะมีส่วนผสมบางอย่างไม่เหมาะสม ค่า วี เอ็น ดี เค ที เอช วาย บี เอ็น เอช เอ็ม เอ็ม ที แอล ซี ลู เดิมทีเมื่อเห็นเจ้าหลับตาโคลงเคลง แต่อารมณ์ของนางก็พุ่งขึ้นถึงขีดสุด กลับดิ่งลงเหว อย่างนั้นหรือเจ้ากสิทธิ์พี่งั้นข้าขอตัวก่อนนะเจ้าคะ เจ้าบอกลานางแล้วจากไป หรือว่าฤทธิ์ยายังไม่แรงพอ นางมองแผ่นหลังของเจ้าที่ค่อยๆลับไป แล้วมองยาเม็ดที่เหลือในมือ ถอนหายใจเบาๆดูถ้าต้องใช้ยาแรงกว่านี้ อีกด้านหนึ่งเจ้าเหาะตรงไปข้างหน้า ออกจากเขตการปกครอง ของยอดเขาเทียนหยา จนกระทั่งถึงภูเขาด้านหลังของสำนัก แล้วเข้าไปลึกในถ้ำแห่งหนึ่ง ในที่สุดลานเล็กๆก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเจ้า ในยามนี้ มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนชิงช้าหน้าลานบ้าน ดูเหมือนกำลังรอใครบางคน ในที่สุดเจ้าก็มา เสียงไพเราะ แต่เย็นชาของตงเยว่าดังเข้ามาในหูของเจ้า มองหญิงสาวงดงาม ในชุดกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อนตรงหน้า สีหน้าของเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง จนกระทั่งตงเยว่าเดินมาตรงหน้าเจ้า หกของที่ข้าต้องการล่ะ ตงเยว่าจ้องมองเจ้า ด้วยดวงตาสีฟ้าอ่อน ยื่นมือออกมานิ้วเรียวทั้งห้าประสานกันหก ได้ยินเช่นนั้น เจ้าก็หยิบสมุนไพรล้ำค่าออกมาจากแหวนมิติ วางลงบนมือของตงเยว่า ดอกไม้สีแดงเข้มที่เจ้าต้องการ เหมือนเปลวไฟที่ลุกโชน แผ่ไอความร้อนที่แผดเผา ตงเยว่ารับหญ้าเช่ยางจากมือเจ้า สังเกตอย่างระมัดระวัง แววตาพอใจมาก ทำได้ดีมากต่อไปนี้ต่อไปนี้ข้าจะไม่มาอีก แต่ยังไม่ทันที่ตงเยว่าจะพูดจบเจ้าก็พูดแทรกขึ้น ได้ยินเช่นนั้นตงเยว่าก็ขมวดคิ้วแน่น แม้แต่ชั่วขณะก็ยังตอบสนองไม่ทัน เจ้าพูดว่าอะไรนะ ต่อจากนี้ไปข้าจะไม่มาหาเจ้าอีก นี่ก็เป็น ยาตัวสุดท้ายสำหรับรักษาหลักฐานของเจ้าแล้ว ข้าจึงไม่มีเหตุผลที่จะมาหาเจ้าอีกต่อไป ตงเยว่าดูเหมือนจะเพิ่งเข้าใจความหมายของเจ้า มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้อหยัน แต่เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของเจ้าในยามนี้ รอยยิ้มบนริมฝีปากของนางก็ค่อยๆหายไป เซียนเฉินเจ้าหมายความว่าอย่างไรอยากจะหายไปจากที่นี่งั้นหรือ ได้ยินคำพูดของนางเจ้าก็ยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าปรารถนาหรอกหรือ ต่อจากนี้ไปข้าจะไม่มารบกวนเจ้าอีก อีกอย่าง ถือเสียว่าสิ่งที่ข้าทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เป็นไปด้วยเจตนาดี ข้าไม่หวังการตอบแทนจากเจ้า พูดจบเจ้าก็ตั้งใจจะหันหลังกลับจากไป เจ้าทำมามากมายขนาดนี้ หรือเพียงเพื่อจะยั่วโมโหข้างั้นหรือ คำพูดของตงเยว่าเข้าหูเจ้าอย่างชัดเจน หากเป็นเมื่อก่อนบางทีหัวใจเจ้าอาจจะเจ็บแปลบ แต่ตอนนี้เจ้าไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ตงเยว่าที่ซ่อนตัว อยู่ที่ภูเขาด้านหลังนี้ ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เจ้าต้องพิชิต ตามที่ระบบบอก ตงเยว่าเคยเป็นศิษย์ เอกของผู้อาวุโสท่านหนึ่ง แต่เพราะถูกอสูรทำร้าย ทำให้หลักฐานเสียหาย การบำเพ็ญเพียรไม่สามารถก้าวหน้าได้อีก ใช่แต่ในช่วง หลายปีที่ผ่านมาเพื่อหาวิธีรักษาหลักฐานให้นาง เจ้าเกือบจะเสียชีวิตหลายครั้ง แต่ในสายตาของตงเยว่า เจ้าดูเหมือนจะเป็นเพียงเครื่องมือชิ้นหนึ่ง ค่าความรู้สึกดีที่นางมีต่อเจ้า ไม่เคยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แม้กระทั่งสุดท้ายก็แลกมาได้เพียงประโยคเดียว เจ้าอย่ามารบกวนข้าอีกได้หรือไม่ใช่ ประโยคนี้เจ้าได้ยินมาหลายปีแล้ว เบื่อหน่ายเต็มทนแล้วสู้ทำตามใจนางไปเลยดีกว่า ดังนั้นเจ้าจึงตอบกลับด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ใช่อย่างที่เจ้าพูด ทุกสิ่งที่ข้าทำ ก็เพื่อให้เจ้ารู้สึกรังเกียจ พูดจบเจ้าก็หันหลังกลับจากไปโดยไม่ลังเล ในพริบตาก็หายไปไร้ร่องรอย หลังจากที่เจ้าจากไป ตงเยว่าก็บดขยี้ดอกเชื่อยางเบาๆในมือ ดอกไม้หายากที่แฝงพลังงานร้อนแรง ก็แตกเป็นชิ้นๆทันที นางถอนหายใจร้อน ชิ้นส่วนที่แตกกระจายเหมือนเกล็ดหิมะ ลอยอยู่ในอากาศ น่าสนใจน่าสนใจจริงๆร่างของตงเยว่ากลายเป็นหมอกควัน หายไปในพริบตา และปรากฏตัวอีกครั้งบนชิงช้าหน้าลานบ้าน เซียนเฉินเซียนเฉิน เจ้าคิดจริงๆหรือว่า เจ้าจะหนีไปได้ง่ายๆเช่นนี้ เสียเวลาของข้าไปมากมาย ต่อให้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ข้าก็จะไม่ปล่อยให้มันหนีไปจากสายตาข้าได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นข้าไม่เคยคิดว่าเจ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของข้า ในขณะเดียวกันเจ้าก็กลับมาที่กระท่อมเล็กๆของตน บัดนี้ เจ้าไม่ต้องกังวลกับการเอาใจสาวๆเหล่านั้น โดยไม่เป็นที่รักของพวกนางอีกต่อไป ในยามนี้ ในใจของเจ้ารู้สึกโล่งและสงบอย่างบอกไม่ถูก ตอนแรกเจ้ากลับมาเพื่อจะบำเพ็ญ เพียรตำราฝึกฝนที่มู่ ชิงเหรินสั่งให้เรียนภายในสามวัน แต่เมื่อคิดดูอีกทีด้วยนิสัยของมู่ชิงเหริน ต่อให้เจ้าทำได้ ก็คงจะถูกนางเยอะๆอยู่ดี อีกทั้ง ตอนนี้เจ้าเพียงต้องการความสงบสุขจึงตัดสินใจล้มเลิก จากนั้นเจ้าก็ไปที่สวนที่ถูกทิ้งร้างมานาน บัดนี้เจ้าไม่ต้องปวดหัว กับภารกิจของระบบอีกต่อไป ดังนั้น เจ้าจึงตั้งใจจะฟื้นฟูสวนนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทันทีที่เจ้ากำลังคิดว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี ก็ได้ยินเสียงของนางดังขึ้นจากด้านหลัง ศิษย์พี่ได้ยินเสียงเรียกของนาง เจ้าหันกลับไปศิษย์น้องมาหาพี่มีธุระอะไร ศิษย์พี่พูดอะไรเจ้ากะ หรือว่าศิษย์น้องไม่มีธุระแล้วจ้ะ มาหาท่านไม่ได้หรือเจ้ากะ เมื่อได้ยินคำตอบของนาง เจ้าก็นิ่งเงียบไม่พูดต่อ เมื่อรับรู้ได้ถึงความเงียบของเจ้า อารมณ์ที่ไม่ดีอยู่แล้วของนางก็ยิ่งแย่ลง แต่นางไม่ได้แสดงออกมา ยังคงยิ้มแย้มเดินเข้ามาใกล้เจ้า ศิษย์พี่เจ้ากะ ศิษย์น้องพบว่าท่านเปลี่ยนไปมากจริงๆ ก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยปฏิบัติต่อพวกเราเช่นนี้ คำพูดของนางเจือความน้อยใจ ศิษย์น้องเจ้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของนางนัก ควรจะปฏิบัติต่อนางอย่างไรดี ข้ายิ้มทักทายอย่างอบอุ่นหรือเหมือนเมื่อก่อน ไม่ว่านางจะทำอะไรก็ยิ้มให้อภัย ศิษย์น้องพี่ไม่เข้าใจว่าเจ้าหมายความว่าอะไรเจ้าส่ายหน้า หากศิษย์น้องไม่มีธุระอะไรแล้วก็เชิญกลับไปเถอะ พี่ยังมีงานต้องทำ พูดจบเจ้าก็ตั้งใจจะหันหลังเดินเข้าบ้าน แต่ในขณะนั้นเองมืออันอบอุ่นก็จับมือเจ้าไว้ ศิษย์พี่นางก้มหน้า เจ้าเห็นได้เพียงผมยาวสีชมพูของนาง ศิษย์พี่ศิษย์น้องทำอะไรผิดไปหรือเจ้ากะ ทำไมศิษย์พี่ถึงเย็นชากับข้าเช่นนี้ เมื่อนางเงยหน้าขึ้น เจ้าเห็นได้ชัดว่าในดวงตาของนางมีน้ำตาคลอ เมื่อเห็นภาพนี้ ในใจของเจ้าไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลย กลับกันแววตาของเจ้ากลับเย็นชาอย่างยิ่ง ศิษย์น้อง เรื่องที่เจ้าทำไว้ก่อนหน้านี้ต้องให้พี่เล่าออกมาทั้งหมดหรือไม่ ได้ยินเช่นนั้นนางก็ตกใจปล่อยมือเจ้าตามสัญชาตญาณ วันนี้ที่พี่ทดลองยาให้เจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ก็เพราะเห็นแก่ความเป็นพี่น้อง ต่อไปนี้หากไม่มีธุระอะไรก็อย่ามาหาพี่อีก สี่เดิมทีเจ้าไม่ต้องการพูดคำที่ตัดรอนเช่นนี้ บางทีเมื่อก่อนเจ้าอาจจะยังหลอกตัวเองได้ แต่หลังจากตัดขาดซึ่งรักและปรารถนา บางคำพูดก็ควรพูดออกไปตรงๆเสียดีกว่า หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ของเจ้า ร่างกายของนางก็เริ่มสั่นเทา สักพักนางก็รีบวิ่งออกจากป่าไผ่ที่เจ้าอยู่ ส่วนเจ้าก็มองตามแผ่นหลังของนางที่ค่อยๆลับไป จนกระทั่งบรรยากาศกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง สี่สอง วันต่อมาเป็นวันที่สบายที่สุด นับตั้งแต่เจ้ามาถึงโลกใบนี้ เหมือนอย่างตอนนี้ เจ้ากำลังนอนอย่างสบายอารมณ์บนเตียงในกระท่อม ไม่ต้องเค้นสมอง คิดหาวิธีเอาใจใครอีกต่อไป ทว่าทันทีที่เจ้ากำลังเพลิดเพลินกับชีวิต เจ้าก็สัมผัสได้ถึงลมหายใจของนางที่ใกล้เข้ามา แต่เจ้าไม่ได้แสดงความสนใจใดๆ ยังคงมองก้อนเมฆสีขาว ที่ลอยละล่องบนท้องฟ้าสีคราม นอกหน้าต่างอย่างเงียบๆ จนกระทั่งใบหน้างดงามนั้น ปรากฏขึ้นในสายตาเจ้าอย่างกระทันหัน ในยามนี้มุมปากของนางยกขึ้นเล็กน้อย ดวงตาโค้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว เผยรอยยิ้มซุกซน สายตาของนางหยุดอยู่ที่ตัวเจ้า ดูเหมือนมีอะไรจะพูด ศิษย์พี่นางจงใจลากเสียงยาว ทำให้คำพูดเจือความออดอ้อน อะไรหรือเจ้าไม่เข้าใจว่าทำไมนางถึงมาที่นี่ อย่างไรเสียเมื่อสองวันก่อน เจ้าก็ได้พูดทุกอย่างชัดเจนแล้ว ศิษย์น้องมาขอโทษท่านเจ้ากะ พลางพูด นางก็กระโดดข้ามหน้าต่างเข้ามาในห้องเจ้าอย่างคล่องแคล่ว เจ้าอยู่ในสภาพที่ผ่อนคลายมาก แม้กระทั่งสวมเพียงเสื้อบางๆตัวเดียว นางดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องนั้น นั่งพรวดลงบนขอบเตียง เห็นเช่นนั้นเจ้าก็แต่งตัวแล้วลุกขึ้นนั่ง มองนางอย่างเฉยเมย เจ้าไม่ได้ตำหนิการกระทำที่ไม่สุภาพของนาง แต่ต้องการจะดูว่านางกำลังคิดแผนอะไรอยู่ ศิษย์พี่ศิษย์น้องรู้ผิดแล้วเจ้าค่ะ ทั้งหมดเป็นความผิดของศิษย์น้องเอง ศิษย์พี่อย่าเย็นชากับศิษย์น้องอีกเลยนะเจ้าคะ ได้ยินเช่นนั้นเจ้าก็ไม่พูดอะไรแต่เดินตรงออกจากห้องไป เห็นเช่นนั้นนางก็รีบลุกขึ้นเดินตามเจ้าอย่างรวดเร็ว ศิษย์พี่ก่อนหน้านี้เป็นศิษย์น้องที่เกินไป ศิษย์น้องไม่ควรบังคับให้ท่านทดลองยาพิษให้ หกไม่ควรทำให้ศิษย์พี่ไม่มีบ้านให้กลับ ไม่ควรทำร้ายสัตว์เลี้ยงวิญญาณของศิษย์พี่ ไม่ควรพูดจาให้ร้ายศิษย์พี่ต่อหน้าท่านอาจารย์ ไม่ควรแพร่ กระจายข่าวลือเสียเสียหายหายเกี่ยวกับศิษย์พี่ในสำนัก ไม่ควร นางยืนอยู่ข้างหลังเจ้า เล่าความผิดที่ตนเองก่อขึ้นทีละอย่าง ส่วนเจ้าก็เพียงแค่ฟังเงียบๆไม่พูดอะไร สักพักพร้อมกับเสียงบ่นไม่หยุดของนาง เจ้าก็มาถึงสวน ด้วยการดูแลของเจ้าในช่วงสองวันที่ผ่านมา เพื่อสมุนไพรในสวนก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด กำลังค่อยๆฟื้นคืนชีพ ทันทีที่เปิดประตูไม้เข้าไปในสวนนางก็เดินตามเข้ามา ระวังอย่าเหยียบนะเจ้าเตือนเบาๆเจ้าสังเกตสมุนไพรวิญญาณในสวนอย่างระมัดระวัง จนไม่ทันสังเกตว่านางเงียบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ สีหน้าของนางก็กลายเป็นมืดมน เดินตามหลังเจ้าอย่างเงียบๆสักพักใหญ่ ดูเหมือนในที่สุดจะรู้ตัว ว่านางไม่ได้พูดอีกต่อไป เจ้าจึงค่อยๆเอ่ยขึ้นว่าศิษย์น้อง พี่ให้อภัยเจ้าแล้ว หากไม่มีธุระอะไรอีกก็เชิญกลับไปเถอะ ได้ยินเช่นนั้นนางเพียงรู้สึกว่ามีไอความร้อน พุ่งขึ้นมาถึงศีรษะ ในยามนี้ อารมณ์ของนางเหมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุ อารมณ์ที่ร้อนระอุแทบจะกลืนกินนาง ศิษย์พี่ทำไมท่าน ทันทีที่นางกำลังจะ ถามด้วยความโกรธก็สบเข้ากับดวงตาสีดังหมึกของเจ้า ความเย็นชาที่แผ่ออกมาจากดวงตาคู่นั้น เป็นสิ่งที่นางไม่เคยรู้สึกมาก่อน ศิษย์พี่นางพลันรู้สึกว่าการพูดคุยกับเจ้า ก็กลายเป็นเรื่องยาก